สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเกี่ยวกับเติมแพ็คไหนดีแพ็คไหนคุ้มนั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเติมเกม Seven Knights Re:BIRTH ในราคาถูกผมขอแนะนำร้านเติมเกม TGS เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไม่มี refund ทางร้านจัดโปรโมชั่นถูกมากๆนะครับเติมได้ทุกแพ็คอย่างแพ็คราคา 2,500 บาทเติมกับทางร้านเนี่ยลดเหลือเพียง 1,700 บาทเท่านั้นนะครับประหยัดเนี่ยไปถึง 800 บาทเลยนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับติดต่อได้ 3 ช่องทางที่เว็บไซต์เพจ LINE ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ไปดูที่แพ็กเกจแรกกันก่อนเลยนะครับมาที่ร้านค้านะครับ แล้วก็มาที่สิทธิพิเศษรายเดือนนะครับแพ็คนี้เนี่ยเติมคุ้มแน่นอนนะครับ อันแรกเลยเนี่ยผมเติมไปแล้วนะครับก็คือพรของเฮลีนานะครับถ้าเติมครั้งแรกเนี่ย มันจะอยู่ที่149 บาทนะครับ28 วันแล้วมันก็จะมีแพ็คถาวรเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับ สิทธิพิเศษที่คุณจะได้เนี่ยคือจำนวนครั้งต่อสู้เพิ่มขึ้นนะครับถึง300 ครั้งนะ นั่นทำให้เราเนี่ยปล่อยบอทได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนสูงสุดของกุญแจเนี่ย55 ชิ้นด้วยนะครับหรือว่าเพิ่มในส่วนของแม็กกุญแจเนี่ยได้มากขึ้น แล้วก็ยังได้รับทองการผจญภัยเพิ่มเติมอีก 10% นั่นเองนะครับ ส่วนแพ็กเกจที่2เนี่ยมันเด้งขึ้นมาก็คือ349นะครับถ้าเติมกับทางร้าน TGS นะครับแพ็กเกจนี้เนี่ยจะอยู่แค่250 บาทเท่านั้นนะครับก็คือถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ส่วนแพ็คข้างล่างครับก็จะมี249 กับ149นะครับเหมือนเดิมเลยเติมกับทางร้านก็จะถูกกว่านั่นเองนะครับ แพ็คที่2เนี่ยเขาบอกว่าอัตราได้รับอัศวินจากการผจญภัยเพิ่มขึ้น 10% นะครับแล้วก็บรรทัดที่2นะครับก็คือได้รับอุปกรณ์เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับและสุดท้ายก็คือได้รับ EP อัศวินผจญภัยเพิ่มขึ้นอีก 10% นั่นเองนะครับท้ายสุดครับมาดูที่แพ็คล่างนะครับสนับสนุนพัฒนารายวันนะครับก็คือลดเวลารับกุญแจเนี่ย60วินะครับหมายความว่ากุญแจเนี่ยเราจะได้เร็วขึ้นหรือบูตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ฟักไข่สัตว์เลี้ยงทันทีไม่ต้องรอเวลานะอันนี้คือเราฟักได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็มอบตั๋วสำหรับเรียกอัศวินทันที10 ชิ้นนั่นเองนะครับ3แพ็คนี้เนี่ยผมแนะนำเลยสำหรับคนที่คิดว่าจะเล่นเป็นเดือนขึ้นไปนะครับ3แพ็คนี้คุ้มแน่นอนนะครับถัดมาครับก็จะมีแพ็คพิเศษนะครับแล้วกดเข้าไปที่ต้อนรับ ก็จะมีแพ็ค35 บาทนะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าได้ตั๋วทองเนี่ย10 ใบเลยนะครับที่เหลือก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันถัดมาที่แพ็คระยะเวลานะครับผมแนะนำเป็นแพ็ค69เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ได้ตั๋วด้วยนะครับส่วนแพ็คร้านค้ารายวันนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจได้เลยนะครับส่วนแพ็กเกจร้านค้ารูบี้นะครับอันนี้ตั้งใจฟังดีนะถ้าเกิดเติมเองเนี่ยราคาก็เต็มๆเลยนะสมมุติว่า เพื่อนๆเติมแพ็ค 2,500 นะครับก็คือราคาเต็มนะแต่ถ้าเติมกับร้าน TGS นะครับแพ็คนี้เนี่ยจะเหลือแค่ 1,700 เท่านั้นนะครับนั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆนะครับประหยัดไปถึง800 บาทเลยนะครับแล้วก็เติมตรงนี้เนี่ยมันได้2เท่าด้วยนะครับค่อนข้างคุ้มมากๆเลยถัดมาที่มุมซ้ายนะครับอย่างพวกแพ็คที่เป็นจำกัดเวลานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆตัดสินใจนะแต่ว่าเติมกับทางร้านเนี่ยก็ถูกกว่าเติมเองนะอย่างแพ็ค349นะครับเติมทางนั้นก็250นะถือว่าประหยัดไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่แพ็คที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยคือแพ็คกิจกรรมครับจากนั้นนะครับก็มาที่ Battle Pass สำหรับแพ็ค Pass เนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับอย่างเซน่า Pass ก่อนละกันถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเองนะครับในราคาเต็มมันก็จะมี349นะครับกับ729อ่ะแพ็คล่างเติมกับทางร้านนะเท่ากับ250นะครับส่วนแพ็คบนเนี่ยเติมกับทางร้านเนี่ยเหลือแค่500บาทนั่นเองนะครับถือว่าประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยนะ สำหรับคนที่คิดว่าจะเล่นถึงเดือนเนี่ยแพ็คพวกนี้คุ้มมากๆครับเพราะว่ามันได้ตั๋วกาชา รูบี้ทองกุญแจเนี่ยเป็นทรัพยากรที่เราต้องใช้อยู่แล้วนั่นเองนะครับถัดมาที่แพ็คผจญภัยนะครับจริงๆมันมีแพ็คผจญภัย1นะอันนี้ผมเติมไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีแพ็คผจญภัย2นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่729นะครับเติมทางร้านก็จะอยู่ที่500บาทเท่านั้นนะเหมือนเดิมเป็นแพ็คทรัพยากรนั่นเองนะครับหรือว่าแพ็คเคลียร์ด่านนั่นเองนะครับ ถัดมาที่หัวข้อด้านขวานะครับก็จะเป็นแพ็ครีเลย์นั่นเองนะครับหรือว่าแพ็คเติมต่อเนื่องนะจริงๆแพ็คตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของทรัพยากรค่อนข้างเยอะ เนี่ยไล่ไปเลย35บาท69บาทนะครับ แล้วก็149บาทถ้าเกิดเติมเองเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ253บาทนะครับถ้าเกิดเติมมาทางร้านนะครับก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับถัดมาที่แพ็คที่2นะครับก็คือรีเลย์เรียกพิกอัพนะครับแพ็คนี้เนี่ยจะได้เป็นตั๋วทองนะครับ ถ้าเกิดเติมทั้งหมดเลยนะมูลค่าจะอยู่ที่397บาทนั่นเองนะครับเติมทางร้านก็ถูกกว่าแน่นอนนะครับส่วนแพ็คล่างสุดนะครับก็จะเป็นตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยงนะครับถ้าเติมทั้งหมดนี้มันก็อยู่ที่262บาทนั่นเองนะครับเติมทางร้านก็เหมือนเดิมแหละถูกกว่าเติมเองนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมจะพูดเกี่ยวกับเทคนิคสำหรับมือใหม่นะครับอาทิเช่นปั้นตัวละครไหนก่อนนะครับเทคนิคการฟาร์มกินตัว6ดาวตัวไหนนะครับดันบอสเนี่ยควรลงดันไหนก่อนนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาดูที่หัวข้อแรกก่อนนะครับควรปั้นตัวไหนก่อนนะครับสำหรับตัวละครที่ผมมองว่าควรจะปั้นสุดเป็นตัวแรกนะครับก็คือแทโอนะครับใน meta ตอนนี้นะสามารถใช้เคลียร์ด่านลงหอคอย arena ได้นะครับสำหรับแทโอนะหลายคนเนี่ยอาจจะปั้นไปถึง C3 หรือว่า C6 แล้วก็แล้วแต่ดวงนะส่วนผมเนี่ยได้แค่ C2 เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะครับมาที่หัวข้ออุปกรณ์นะครับหลายคนอาจสงสัยว่า แทโอเนี่ยควรใส่เป็นเซตคริหรือว่าเซตไฮด้าที่เป็นตีบอสนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถปั้นทีมบอสวัวได้ก่อนหรือว่าปั้นทีมบอสไฮด้าได้ก่อนอย่างของผมเนี่ยสามารถ ปั้นทีมโจมตีบอสวัวได้ก่อน ก็เลยใส่เป็นเซต cri ไปก่อนนะครับ สามารถดูตรงกราฟได้เซต cri ตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่อันดับ2นะครับ เซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตของบอสหรือว่าไฮด้านั่นเองนะครับ เห็นไหมส่วนการตีบวกอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ถ้าออฟไม่สวยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ตีแค่บวก9ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดออฟสวยออฟตรงใจ ก็ให้บวก12 ไปเลยนะครับ อาทิเช่นออฟหลักไหนที่เป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ หรืออัตรา critical ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ออฟพวกนี้ถือว่าค่อนข้างสวยและก็ดีครับ สามารถตีบวก12 ได้ เพื่อรีดประสิทธิภาพของตัวละครได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้หลายคนก็จะตั้งคำถามว่า อ้าว เราควรเอาตัวละคร 6 ดาว ตัวไหนมาให้แทโอกินนะครับ แน่นอนว่า choice แรกอ่ะ จริงๆมันคือเรนะ ตัวแจกฟรีที่ทุกคนได้มา จริงๆใช้เทโอในการฟาร์มเลยครับ เรจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ยิ่งขึ้นมาที2เนี่ย ตัวเทโอเนี่ยดีกว่านะครับสำหรับการฟาร์มนะ ก็คือ skill 1กับ2เนี่ย2 turn ก็คือจบเลยนะครับ ฉะนั้นเรเนี่ยก็จะเป็นตัวแรกที่เหมาะกับการกินให้เทโอเนี่ยเปิดช่องอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้มันก็จะมีกิจกรรมแจกตัวเลอามา1ตัวใช่ไหม ก็คือสามารถเอาเลอาเนี่ยมาปลดล็อกช่องใน1แล้วก็กินเลไปอีก1ช่องนะครับ ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น4เซตเนี่ย ถ้าเทโอ ใส่4เซตเนี่ย มันก็ได้อัตรา critical 30% แล้วก็ไม่สนป้องกัน 15% ทำให้ตัวไทโอเนี่ยมันสามารถแบกด่านได้ไกลขึ้น นี่คือเหตุผลเนาะ หลายคนคงงงว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ไม่กินเลอ่ะ จริงๆผมมีตัวละครจูพี่ อยู่ตัวหนึ่งและผมปั้นมารู้สึกว่ามันกากมาก ผมก็เลย เอาจูพี่ให้ไทโอกินไปนะครับ เนื่องจากว่าผมเปิดตู้ pick up มาเนี่ย มันได้สอินแล้ว ผมก็เลยเอาสอินน่ะมาเป็น damage มังกรกับบอสบัวแทนจูพี่ไปเลย ฉะนั้นจูพี่ผมไม่ได้ใช้ก็คือ ให้ไทโอกินไปนะครับ ประมาณนี้ หรืออีกวิธีหนึ่ง เพื่อนๆจะปั้นตัวละคร 1 ตัวพวกนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ต้องเลือกตัวที่ไม่ใช้จริงๆนะ อย่างเช่นเนี่ยทีมมังกรผมจะไม่ใช้จูพี่แล้ว ผมอาจจะปั้นจูพี่ขึ้นมาให้เป็น6ดาวแล้วก็มากินอีกอะไรอย่างเงี้ย อย่างเจเนี่ยผมไม่ใช้ก็อาจจะปั้นขึ้นมาเป็น6ดาวแล้วก็กินอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงดัน raid boss นะครับ หลายคนก็สงสัยว่ามันควรจะลงดันไหนก่อนนะครับ จริงๆมันขึ้นอยู่กับการเปิดตัวละครเนาะ บางคนอาจจะได้ปาสคานมาก่อนก็อาจจะไปฟาร์มไฮด้าได้ก่อน อย่างผมเนี่ยไม่มีปาสคานก็คือทำอะไรไม่ได้เลยดันนี้ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ อย่างผมช่วงแรกเนี่ยผมมีแค่จูพี่ใช่ไหมผมก็อาจจะฟาร์มได้แค่มังกร กับวัวแค่นั้น ได้ซีนมาก็อาจจะมังกรไกลขึ้นวัวไกลขึ้นอะไรเงี้ย มังกรน่าจะไกลสุดแต่นี่ผมยังไม่ได้ลงนะแต่ทีเนี้ยวัวเนี่ยถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นเอสปาด้านะครับเอสปาด้ามันแบกได้ไกลสุดอยู่แล้วหลายๆคนก็น่าจะรู้กันแต่ผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ ก็เลยต้องใช้เซอินไปก่อนนั่นเองนะตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวละครเลยจริงๆมันไม่สามารถเรียงลำดับได้ว่าเอ้ยพี่มังกรก่อนไหมวัวก่อนไหมให้ได้ไหมมันขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราได้มาด้วยนั่นเองนะครับยกตัวอย่างอย่างของผมละกันผมเนี่ยกำลังฟาร์มเซตคริใช่ไหมผมก็จะเอาเซตคริของวัวเนี่ย มาใส่ให้กับพวก ตัว damage เพื่อแบกด่านไปก่อนแล้วก็กลับมาตีมังกรทีหลัง ส่วนไฮด้าเนี้ยผมต้องรอปาร์คคานอย่างเดียวเลยยูริผมไม่ค่อยอยากจะปั้นนะผมคิดว่ามันไม่ work อะเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีลองแล้วมันไม่ work ก็เลยกะว่าเปิดเอสปาด้าให้ได้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยมานั่งทำนะครับก็ประมาณนี้มาที่หน้ากาชานะครับหลายคนคงอยากรู้ในส่วนของ wishlist ตัวละครนะครับว่าตั้งไว้ประมาณไหนนะครับ แถวบนเลยนะครับก็จะเป็นแทโอกับบิสเกตนะครับแถวที่2นั่นก็จะเป็นปาสคานเอปาด้าเซอินก็คือทีมตีบอสนั่นแหละเข้าใจง่ายๆเลยซึ่งเอปาด้าผมก็ยังไม่ได้สักทีนะครับ ส่วนบรรทัดล่างเนี่ยที่ผมแนะนำเลยนะตัวที่มันแบบดีๆเลยก็จะเป็น อีวานคารอนนะครับตัว2ตัวเนี้ย สุดได้เลยไล่มันก็จะเป็นในส่วนของยูอินะครับ แบ็กโรดเนี่ยอาจจะไม่ต้องสุดก็ได้นะแต่ผมคิดว่าผมอยากจะปั้นแบ็กโรดขึ้นมาให้มันสุดไปเลยสำหรับดันวัวนั่นเองนะครับ การเรื่องผมก็จะประมาณนี้นะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดกาชาให้ดูด้วยนั่นเองนะครับ มาดูปิดท้ายคลิปนะครับว่าจะดวงดีหรือเปล่านะครับผม ซึ่งตู้บนนี้ค่อนข้างเกลือนะครับอย่าพูดดีกว่า มันก็ทุกทีแหละ <laughs> ทองไหมขอทองก่อน โอ้โห ทองจริงครับเพื่อนๆแต่ขออีวานแล้วกันนะ ไม่มีเงาเลย โอเคครับได้คารอนตัวดีอยู่นะแล้วก็เฟิงเยี่ยนก็ใช้ได้นะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับแล้วก็โอเคครับถือว่าไม่แย่ อันนี้ปลอบใจตัวเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกาชา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า